ดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้น เอฟ ซี เรื่องเลี้ยงน้องหนึ่งวัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ซาลาเปาลูกซาลาเปาซาลาเปาลูกอยู่ไหนเนี่ย ซาลาเปา อยู่นี่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ วันนี้พ่อไม่อยู่บ้านนะ พ่อฝากเลี้ยงน้องด้วย อ่าฮะ เลี้ยงน้องไอ้จอมไอ้ตัวดื้อคนนั้นน่ะหรอคะ ไม่เอาหรอกค่ะ ดื้อขนาดนั้นเลี้ยงไม่ไหวหรอก นะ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 พ่อต้องไปทำธุระจริงๆ ก็ได้ค่ะ โอเคพ่อเดี๋ยวกลับมาพ่อให้ติ๊บ อ้าว ไม่มีรถขับด้วย ฮะนี่ไงเจอละรถ ไป ทำงาน ฮึม บึนบึนบรูนไป อะไรกันเนี่ยพ่อให้เรามาเลี้ยงน้องคนนั้นน่ะเหรอ แต่ก็ลองดูลองเลี้ยงดูเผื่อรอด เฮ้ย แว่แว่ว่าจะมาหาอะไรกินอยู่ร้องไห้ทำไมเนี่ย แว่แว่แว่ แว่ จะร้องไห้ทำไมเนี่ยมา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  อุ้ยตัวหนักยังกับหมาเลย ฮึ ตัวหนักหนัก เฮ้ยตัวจะเท่าฉันอยู่แล้วยังจะมาให้ฉันอุ้มอีก อุ้มอุ้มอุ้มหนูอุ้มหนูอุ้มหนูนะนะอุ้มหนูไม่ไม่อุ้มไม่อุ้ม นะนะนะ แว่แว่แว่ พี่ไม่อุ้มหนูหนูจะโทรฟ้องพ่อแน่เอาเล่นโทรศัพท์เป็นแล้วหรอ โอ้ยมามามา เพิ่งตื่นอย่างแรกก็ต้องไปอาบน้ำให้มันก่อน ปวดขี้เหรอเนี่ยเหม็นจัง ถ้างั้นก็อาบน้ำก็แล้วกันอะลงไปในอ่างเลย ลืมไปยังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลยเนี่ย อ่าไปอาบน้ำกัน เย่อาบน้ำอาบน้ำ อืม อ่ะอ่ะลงอ่างไปเย้ หู น้ำน้ำ ถ้างั้นก็เล่นไปเลยนะขี้เกียจเล่นด้วยแล้วไปละเดี๋ยวไปหาอะไรกิน มีอะไรกินบ้างนะในตู้เย็นน่ะหาไม่มีเลยเหรอ ตรงนี้ก็ไม่มี น่าจะมีไข่เหลือแฮะใช่ทอดไข่กินดีกว่าเฮ้ยทอดไข่ทอดไข่ เราอะต้องใช้เก้าอี้นะเพราะว่าเราตัวเตี้ย <laughs> ลาเล่นลาเล่นลาเล่นลา หูเล่นน้ำดีกว่าแต่เสียดายไม่มีใครเล่นด้วยไม่สนุกเลย พี่ซาลาเปา พี่ซาลาเปา โอ้ยอะไรอีกล่ะเรียกทำไมเนี่ยจะเรียกอะไรหลายรอบจัง พี่ซาลาเปามาเล่นน้ำกับหนูหน่อยพอแล้วพอแล้วขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ขี้เกียจเล่นด้วย ไป เปลี่ยนเสื้อผ้า ไปเรียบร้อยแล้วไปไหนต่อล่ะไม่มีอะไรทำแล้วเนี่ยของเล่นก็ไม่มี ฮู้ว่าจะออกไปเที่ยวกับเพื่อนก็ไม่ได้ออกไปต้องมาเลี้ยงน้องอีกแต่ไม่รู้วิธีเลี้ยงน้องก็เลี้ยงไปแบบนี้ก็แล้วกัน อึ๊บ อ่ะขึ้นมาเล่นในห้องพี่ก่อนก็แล้วกันนะ โอ้โหทำไมเก้าอี้ใหญ่จังเลยเนี่ย เออมาแล้ว นี่อุ้ยฉันบินได้ นี่ขิงรีบขึ้นมาสิจะขึ้นมาบนหลังคาไหมเนี่ย ขึ้นสิหนูขึ้นด้วยเออ อ่ะพี่ไม่ขึ้นเหรอ ก็ขึ้นสิมันตกลงมาเนี่ยเห็นไหม ถ้างั้นก็ขึ้นไปพร้อมกับหนูก็แล้วกัน อืด เอออย่า นี่เอา เออได้แล้วเรียบร้อย <laughs> หืม ทำอะไรต่อดีเนี่ยไม่มีอะไรทำเลย พ่อก็ไม่อยู่ เป็นไงสนุกไหมขิง สนุกมากเลยค่ะพี่ซาลาเปา อู้มีบ้านด้วยบ้านอะไรน้อ ชึบอืออู้หู นี่บ้านว่างเปล่าห้องเก็บของ วิ่งไล่แปะกันไหม เอาค่ะเอาวิ่งไล่แปะโอเคถ้างั้นพี่จะเป็นคน วิ่งหนีขิงแล้วให้ขิงมาแปะพี่ให้ได้นะโหพี่ขายาวอ่ะนี่ฮ่าฮ่าวิ่งจับให้ได้สิ ไม่จับให้ได้สิฮ่าฮ่าฮ่ายังไงก็จับฉันไม่ได้หรอก วิแปะ อ้าวฮ่าฮ่าฮ่าพี่ขิงเป็นอุ้ย พี่ซาลาเปาเป็นฮ่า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  เฮ้ยมานี่นะมาให้พี่จับซะดีๆเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฮ่าฮ่าพี่จับหนูไม่ได้หรอกหนูวิ่งเร็วจะตาย วิว หนูเบื่อแล้วอ่ะอ้าวแล้วจะไปไหนอ่ะเล่นซ่อนแอบกันไหม ได้ แถวบ้านนะห้ามออกไปนอกบ้าน หรือว่าในบ้านเท่านั้น ในบ้านก็ได้บนบ้านก็ได้ในตู้ก็ได้แล้วแต่เลย โอเคถ้างานพี่ซาลาเปาเป็นนะหนูจะไป โอเคพี่จะนับด้านนอกนะจ้า โอ้เล่นแบบนี้ก็สนุกกันก็สนุกดีเหมือนกันนี่นะ ไปซ่อนตรงไหนดีนะที่มันเนียบเนียบเนียนเนียน หาที่ซ่อนก่อนตรงนี้ซ่อนได้ไหมเนี่ยอุ้ย มันใหญ่ไปพี่เขาหาเจอแน่ที่โถส้วมเหรอ ไม่ได้ อืมตรงไหนดีนะ เอ้ย เฮ้ยตรงนี้ดีไหมนะ อืมพี่เขาเดินมาพี่เขาก็เจออยู่ดีแหละ อุ้ย โอ้โห ไม่มีที่ไหนให้ซ่อนเลยแฮะ ตรงนั้นพี่เขาก็หาเจอพอดีแหละเพราะเราเดินไปดูแล้วนี่ ใช่ อ่างอาบน้ำ <laughs> เปียกก็ไม่เป็นไร เอออุ้ย มีปีก ฮึบ กระโดด ปิ้วซ่อนนอนไปเลยปุ๊บ พี่เขาหาเราเจอแล้วมั้ง <laughs> เก้าสิบ อะไรนะ อยู่ไหนนะ ขิงอยู่ไหนนะ ตรงนี้หรือเปล่าไม่มี ในโถส้วมหรือเปล่าก็ไม่มี ในตู้หรือเปล่าหาดูแล้วไม่มี เฮ้ยน่าจะบนบ้านแหละ ฮึบ อยู่หรือเปล่านะขิง ไม่เห็นมีเลย ตรงนี้ก็ไม่มีถ้างั้นก็ดูบนหลังคาก็แล้วกันเผื่อจะแอบมา ซ่อนบนหลังคา ขิง พี่จะเจอขิงไหมนะ เอ้าไม่เจอ อืมถ้างั้นก็ลองไปบ้าน ที่เก็บของดูก็แล้วกัน ฮัลโหลขิง อ้าว ไม่เห็นมีเลยแล้วไปซ่อนที่ไหนนะ ห้องนี้ยังไม่ได้มาดูเลยนี่นะ ขิงไม่มี ขิงอยู่ไหนเนี่ยขิง ลิ้นชักคงไม่มีหรอก ขิงอยู่ไหน พี่ไม่เห็นขิงเลยนะเนี่ย ห้องครัวยังไม่ได้ดูเลย หลังบ้านไม่มี ไม่ใช่หลังบ้านสิมันเป็นข้างบ้าน ตู้เย็นมีไหมไม่มี เอ้าแล้วขิงหายไปไหนเนี่ย ตรงนี้ก็ไม่มี อืมอืม ทำไม พี่ซาลาเปายังไม่เห็นลูกอีกเนาะ ขิงพี่เลิกเล่นแล้วนะออกมาได้เลย ขิงพี่เลิกเล่นแล้ว พี่ไม่ตลกด้วยนะ ฮัลโหลขิงอยู่ไหนเนี่ย คง เฮ้ยใช่เผื่อน้องโกงออกไปด้านนอกบ้านล่ะ ลองไปดู แต่ว่าน้องก็คงไม่ไปไกลหรอก ขิง เอ้ยทำไมไม่เห็นขิงเลยล่ะ ถ้างั้นก็นั่งรอน้องก่อนก็แล้วกันเผื่อน้องจะกลับมาเฮ้ยกลับบ้านไปทำกับข้าวให้ลูกกินดีกว่าเอา อันนี้ถอยหลัง เดินหน้าอย่างนี้ นี่ไป ขิงกับซาลาเปาคงหิวข้าวกันแล้วแน่ๆเลย ซาลาเปาขิงพ่อกลับมาแล้ว ซาลาเปาขิงพ่อกลับมาแล้วครับอยู่ไหนกันเอ่ย อ้าว คุณพ่อกลับมาแล้วเหรอคะ ทำไมเหรอจ๊ะหิวข้าวไหมเอ่ย แล้วขิง คือว่าหนูเล่นซ่อนแอบกับน้องอ่ะหนูหนูไม่เห็นน้องเลย ไม่รู้ว่าน้องไปซ่อนที่ไหน ดูครบหมดหรือยัง หาครบหมดหรือยังฮะ ครบทุกห้องเลยค่ะบนหลังคาก็หาห้องน้ำก็หาแล้วใช่ไหมใช่ค่ะ เดี๋ยวลองไปดูก่อนดูใหม่อีกที ขิงลูกอยู่ไหนเอ่ยขิง ตรงนี้ไม่มีใช่ไหมไม่มีค่ะพ่อ ขิง จะเป็นไรไหมเนี่ย ขิงจะเป็นไรไหม ขิง ขิงลูก มานี่สิพ่อ จับหน่อย จับมือ ขิง ขิงอยู่ไหนลูกขิง อ้าวขิงลูก น้องหายไปไหนเนี่ย ก็พ่อฝากน้อง ไว้ให้หนูเลี้ยงนี่คะหนูก็เลยลองเลี้ยงน้องดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็เลี้ยงยากเหมือนเดิมอะค่ะพ่อแต่ว่าเวลาเล่นก็สนุกดี ขิงลูกฮัลโหลในโถส้วมหรือเปล่า โถส้วมก็ไม่ได้กด ก้อนขี้เต็มเลย ได้ดูที่อ่างอาบน้ำไหม ไม่ เฮ้ย ขิงขิงอยู่ไหนเนี่ย ขิง ขิงลูกขิง เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะนี่ซาลาเปาพาน้องเล่นอะไรเนี่ย เล่นซ่อนแอบหนูให้น้องเป็นคนซ่อนแล้วหนูเป็นคนหาหนูไม่คิดว่าน้องจะไปซ่อนในสระที่ยังมีน้ำอยู่พ่อคิดว่าลูกเลี้ยงน้องเป็นซะอีก พ ใครจะเลี้ยงน้องเป็นล่ะเนี่ยฮะ หนูยังเด็กอยู่เลยจะเลี้ยงน้องเป็นได้ยังไง ทำไมน้องตาเหลือกขนาดนั้น ขิง ขิงตื่นสิลูกขิง ฟื้นสิ พ่อน้องตุยเย่แล้วเหรอคะ ไม่รู้พ่อปั๊มหัวใจน้องก่อน เผื่อน้องจะฟื้น ฮึบฮึบอะฮึบอะ แล้วลูกอะเล่นซ่อนหา เลิกเล่นนานยัง น่าจะสิบนาทีได้แล้วพ่อก็กลับมานะคะ กั้นหายใจนานมากเลย คงกั้นหายใจในน้ำนานมากเลยใช่ไหมเนี่ย น่าจะหมดสติไป หมดสติอะไรถึงตาเหลือกขนาดนี้ พอลองปั๊มดูเผื่อน้องจะฟื้น ฮึบฮึบ <coughs> พ่อ พี่ พ่อกับพี่คิดว่าหนูเป็นอะไรซะอีก ทำไมหนูถึงไปซ่อนในน้ำนั้น แบบนั้นล่ะ ก็หนูคิดว่าถ้าเกิดซ่อนในน้ำอ่ะ พี่ก็คงหาหนูไม่เจอแน่ๆ หนูไม่รู้ว่าพี่เลิกเล่นไปตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วจากนั้นหนูก็ไม่ได้รู้สึกตัวเลย ลูกไม่เป็นอะไรก็ดีละ ทีหลังอ่ะห้าม เข้าไปแอบ นะที่อาบน้ำอีกนะ อ่างอาบน้ำอีกนะลูก ค่ะ หนูจะจำไว้ให้ดี แล้วซาลาเปา ก็อย่าชวนน้องเล่นซ่อนหาแบบนี้อีกนะ ค่ะพ่อ หนูจะจำใส่สมองหนูให้ดีเลยค่ะ จำไป กลัวหนูจะตายนู่นแหละ เฮ้ย พอแล้วนะพ่อ ถ้าเกิดพ่อจะไปทำงานก็เอาน้องไปเลี้ยงด้วย ไม่เลี้ยง หนูจะไม่เลี้ยงช่วยแล้วละ ไปละ เดี๋ยว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ